ชอบเราดิ
ไอ้บ้า ตลกอะตลกอะ
ชอบก็บอกว่าชอบดิ ทีแรกบอกชอบนิวตรงๆเลย เออต้องอยู่ได้
โอ้ยคนดูเล่นใหญ่กว่าคนเล่นอีก อ่ะ แบบประชดใช่ปะแบบงอนๆอ่ะ เอางอนอีกดิ แล้ว ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องเป็นระต่ำอะไรเงี้ยแบบจริตของผู้ แบบใส่เอาไหลเอาอะไรเข้าไปก็ได้แบบนึกออกปะเอาจริตของความพูดมีไหมจริตอ่ะมีไหมเอาออกมาบ้าง เอาใหม่บอสขานิดนึงคุยกับน้องก็ไม่จำเป็นต้องไปมองก้มคือ
บ้าตาย เป็นโรคอะไร
ไม่ไปดูแลเขาเหรอ
ดูแลทำไม มั่นใจสักขนาดนั้น โอ้ยผิดบท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร บอสเริ่มพูด
ไม่ได้อึ้ง
โอ้ยไม่ต้องเลย ชอบเราดิ อะไร ชอบก็บอกว่าชอบดินี่ยังบอกชอบตรงๆเลยนะ ผิดบทอะไร ใช่เห็นไม่พูดไง ใช่เห็นไม่พูดก็เลยพูดไปเลย
อ่ะ
อะไรชอบก็บอกว่าชอบดิ ที่เรายังบอกชอบตรงๆเลยเนี่ย เออ
ดีขึ้นดีขึ้น นิวกับบอส จำไว้นะที่คอมเมนต์ไปที่เปลี่ยนไปและทำด้วย
ครับ
นิวโดยเฉพาะครูชอบบอกสอนอะไรแล้ววันจริงจะไม่ทำไม่เอาอีกแล้วนะไม่งั้นจะไม่ช่วยอะไรอีกแล้วถ้าพูดอะไรไปแล้วจะไม่ทำบอกกันตรงๆจะได้ไม่เสียเวลาโอเค
โอเค
โอเค ลงมา